สวัสดีครับ ผมพลทหารชัดชัยพุทธนนท์ วันนี้นะครับ ผม จะมาสอนวิธีการประดับผ้า นะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณสามลายนะครับ การผูกผ้าการประดับผ้านะครับ ลายที่หนึ่งคือลายง่ายนะครับ ลายที่สองคือสอนผูกดอกนะครับ และลายที่สามคือทั้งผูกดอก แล้วก็ มีพู่ย้อยด้วย นะครับ วันนี้นะครับ จะมาสอน การ ผูกพู่ธรรมดา นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็แนะนำอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีฟาง นะครับ ในที่นี้คือสามารถใช้ได้สองอย่างนะครับ มีฟางแล้วก็มีลวดนะครับ อันต่อไปนะครับ เข็มหมุด นะครับ แล้วก็กรรไกรนะครับ ใช้ในการตัดฟาง นะครับ อันดับแรกอ๋ออีกอันนึงครับลืมแล้วก็ผ้านะครับ ผ้าที่เราจะใช้ผูกนะครับ วันนี้เราจะผูกกันสองสีนะครับสำหรับหน่วยเรานะครับนยนะครับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ จะเป็นสีเหลืองและสีแดง นะครับ และสำหรับการผูกดอกออผูกประดับผ้านะครับ มันจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะผูก backdrop หรือ เราจะผูกราว นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอน การผูกผ้านะครับ โดยสถานที่ผูกก็คือจะเป็นราวนะครับราวอย่างนี้นะครับ มันก็แล้วแต่สถานที่นะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน นะครับ วันนี้นะครับ การผูกนะครับ ระหว่างท้องนะครับ ผมจะใช้ความยาวประมาณหนึ่งวานะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในระดับพอดี นะครับ อันนี้คือเราจะใช้วัดนะครับ ระหว่างท้องนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เชือกฟางนะครับ ที่เราจะใช้มัดนะครับ ผมกำหนดนะครับ ให้เป็นระหว่าง หนึ่งแขน นะครับ อ่ะเราก็เริ่มเลยนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ วิธีผูกนะครับ อันดับแรกนะครับ ผูกเป็นตัวยึดไว้ก่อน นะครับ ผูกนะครับ เราจะหมุนหนึ่งรอบ นะครับ หมุนหนึ่งรอบปุ๊บนะครับ เราก็จะรัดคอไก่ นะฮะเพื่อให้อยู่เรา นะฮะ อ่าเพื่อ กันว่าจะไม่อยู่นะครับ มัดอีกรอบ ครับ เราก็จะมาวัดดูนะครับ วัดจาก <coughs> อันมัดตัวที่แรกอันแรกนะครับ แล้วก็ มัดอีกนะครับ ตรงที่เรากำหนดไว้นะครับ มัดเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ทำยังไงก็ได้นะครับให้อยู่นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเหมือน ผมนะครับ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเริ่ม ผ้า นะครับ ของนยนะครับของหน่วยเรานะครับ ก็จะ ใช้ สีแดงนะครับเป็นสีข้างบนนะครับใช้สีเหลืองเป็นสีอยู่ข้างล่างนะครับรวบผ้านะครับให้เท่ากัน นะครับ อันนี้นะครับ วิธีการ มัดเริ่มต้นนะครับมันนี้นะครับ เอาปลายส้นผ้านะครับให้หันลงข้างล่างนะครับ มัดเลย ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาจับให้ผ้าเป็นจีบนะครับ เทคนิคนะครับ จับส้นผ้าให้ตึง นะครับ เราก็จับขึ้นเลยนะครับ หรือเทคนิคบางคนนะครับความถนัดนะครับอาจจะรวบเลยก็ได้ นะครับ แต่สิ่งที่ผมถนัดคือ ผมถนัดจับเป็นจีบนะครับอ่ะ อันนี้นะครับ ระหว่างเริ่มจากปมมัด นะครับ เอา หนึ่งคืบ นะครับเป็น ผู้แรก นะครับ แล้วก็มัด นะครับ มัดหนึ่ง ถึงสองครั้งนะครับเพื่อให้อยู่นะครับอันนี้คือผู้แรกนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองนี่จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็จะรวบผ้าเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกับสีแดงที่ข้างต้นนี้นะครับ แล้ววิธีการเริ่มผ้าก็มาเริ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็มัดนะ มัดหนึ่งรอบ สองรอบนะครับ เราก็ จับเหมือนเดิมนะครับ จับก็ได้หรือรวบก็ได้นะครับ ปึ๊บ ผู้แรกเราหนึ่งคืบนะครับผู้ต่อไปนะครับเราจะเอาที่สองคืบ ปึ๊บ ปึ๊บ จับ มัด มันจะได้ เท่ากันพอดี มัดเลยนะครับ มัดให้อยู่ อ่ะคราวนี้เรามาดูก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผู้ ที่หนึ่งคือผู้สั้นนะครับอันที่สองคือผู้ยาวนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะจับ ชายผ้านะครับจับชายผ้าให้ตึงนะครับเราข้อสังเกตนะครับเราจะดูดูด้วยว่า ผ้าทางไหนตกท้องนะครับอย่างนี้นะครับอ่ะซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับผมถ้าอย่างนี้ นะครับได้ไหมได้เหมือนกัน นะครับ แต่เวลามัด เนี่ย นะครับ ก็จะตกท้องสวยงาม นะครับแต่ฝั่งนี้นะครับ มันก็อาจจะ ไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับ เราดูด้วยนะครับว่าผ้า ตรงไหนตกท้องนะครับ ที่สำคัญคือต้องดึงชายผ้าบนให้ตึงนะครับ การทำท้องช้างนะครับบางคนก็จะถนัดอย่างนี้นะครับ จับระหว่างกลาง นะครับ รวบขึ้นมานะครับ ปึ๊บ นะครับ อย่างนี้นะครับ มืออีกข้างนะครับก็จะรวบผ้านะครับทำไมถึงต้องเอาอีกมืออีกข้างรวบผ้าเพราะจะทำให้ผ้าเป็นจีบนะครับอ่ะทุกคนดูครับ ถ้ามันเป็นจีบนะครับเราก็เอามือซ้ายเรานะครับทำให้มันเป็นจีบ คราวนี้ก็มามัดฝั่งนี้นะครับ วิธีการมัดนะครับทิ้งชายล่างลงเลยนะครับแล้วก็เอามืออีกฝั่งหนึ่งนะครับเอามือนิ้วก้อย นิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางนะครับ จับชายผ้าด้านบนไว้ด้วยนะครับเพื่อทำให้ผ้าตึงนะครับ แล้วก็ยึดให้แน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับเราก็จะมาจับพู่ นะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับที่ผมพูดข้างต้นนะครับ ความยาวนะครับ หนึ่งคืบนะครับ แล้วก็มัด นะครับ มัดให้อยู่เลยนะครับ อ่ะอันนี้คือคู่แรกนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูนะครับสีข้างล่าง จะเป็นสีเหลืองนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ฝั่งไหนตกท้องนะครับถ้าฝั่งไหนตกท้องนะครับ ให้อยู่ข้างล่าง นะครับ คราวนี้ นะครับให้สีเหลือง นะครับผ้าขอบบน อยู่ระหว่าง จีบที่สองหรือจีบที่สาม นะครับ มันจะพอดีนะครับเพื่อเวลาลมพัดไม่เอ่อ ไม่เราต้องการที่จะมาให้ท้องอ่ะแตกออกจากกันนะครับ แล้วก็เก็บชายขอบผ้าให้ดีนะครับคราวนี้นะครับเหมือนเดิมครับ รวบขึ้นไปเลยครับรวบตรงกลาง นะครับ แล้วแต่ใครจะทำให้มันตกท้องลึกท้องตื้นนะครับแต่วันนี้นะครับเราทำท้องพอดีนะครับเทคนิคเดิมครับ มือขวานะครับจับจีบผ้านะครับให้หมดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มามัดนะครับ ชายล่างทิ้งนะครับเอามือเอาเอานิ้วนาง เอานิ้วก้อยนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางนะครับ จับไปด้วยนะครับยืดไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็มัดนะครับ มัดให้อยู่เลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้เหมือนเดิมครับ รวบผ้านะครับ รวบผ้าเหมือนเดิมนะครับ วัดครับ ท้องล่างอยู่สองคืบจับมัดครับพอดี มันจะได้เท่าๆกันนะครับ แล้วก็มัดนะครับ ถ้าสำหรับบุคคลที่ยังไม่ชินนะครับหรือยังไม่เก่งนะครับหรือเริ่มฝึกใหม่ๆนะก็ควรที่จะมีคนผูกให้ก่อนนะครับ ยังไม่ชำนาญนะครับแต่ผมก็ยังถือว่าไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับก็ พอทำได้นะครับนะ อันนี้นะครับเราจะสอนวิธีการคลี่นะครับ เอานิ้วชี้ขึ้นมานะครับ แล้ว นะครับ สอดเข้าไปนะครับ ให้อยู่ ระหว่างกลาง นะครับ และคราวนี้นะครับเราก็จะหาดูส้นผ้านะครับว่าส้นผ้าอยู่ที่ไหนนะครับ เมื่อเจอส้นผ้าแล้วปุ๊บเราก็จะคลี่นะครับเอามือดึงดึงออกนะครับ นะครับ วิธีการคลี่ผ้านะครับเพื่อให้สวยงามนะครับสีเหลืองก็เช่นกันครับ คลี่เหมือนกัน นะครับ ทั้งมัดทั้งคลี่เนาะ วิทยากรก็ ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับก็พอทำได้นะครับ ก็มาฝึกเอาที่นี่นะครับ ก็ถือว่าทำได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเดิมครับนี่ครับ อ่ะ ไปเริ่มต้นวิธีการคลี่อีกครั้งนะครับ นะครับ เหมือนเดิมครับ คลี่ออกเลยนะครับปุ๊บปุ๊บ นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับทำเหมือนเดิมนะครับ จับส้นผ้าแล้วก็คีบ คีบคีบออกคีบให้หมดนะครับจากส้นหนึ่งไปอีกส้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นท้องช้างนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับนี่ท้องที่หนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราไปท้องต่อไปนะครับ ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าเรากะระยะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมัดเลยนะครับ ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ ตั้งแต่เทคนิคเริ่มต้นนะครับ มัดราวให้แน่นนะครับราวยึดของเรานั่นเอง ก็จับสีแดงนะครับดูด้วยว่า อันไหนตกท้องนะครับก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ จับตรงกลางขึ้นมานะครับ จับตรงกลางขึ้นมาปึ๊บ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  นี่เป็นท้องบนนะครับสีแดงนะครับ มือขวาก็จะมัดนะครับ มัดเหมือนเดิมครับเทคนิคเดิมนะครับ มัดสองรอบนะครับ แล้วก็วัดนะครับหนึ่งคืบมัด ดึงแล้วมัดนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็มัด ต่อไปสีเหลืองนะครับ อยู่ระหว่าง จีบที่หนึ่งจีบที่สองนะครับ จับชายผ้าบนสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จับเหมือนเดิมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ท้องที่สองนะครับ ให้ดูท้องที่หนึ่งเป็นหลักนะครับว่าท้องย้อยเท่ากันหรือไม่ นะครับ เราก็ดูนะครับตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ดู เพื่อให้สวยงาม คราวนี้ก็เมื่อกะระยะพอดีแล้วนะครับเราก็จะมาแต่งแต่งนิดนึงครับ เราก็มัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็จับเหมือนเดิมนะครับ จับเหมือนเดิม นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ วัดจาก ตรงที่เรามัดนะครับลงมาสองคืบนะครับสีเหลืองมัดปึ๊บ แล้วก็มัดเหมือนเดิมนะครับยึดให้แน่นนะครับแน่นเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับ มัดเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วเราก็ ขี้ออกมานะครับ ขี้ออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จบนะครับในวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็ อันนี้คือการมัดแบบทั่วไปนะครับ ถ้าเราใช้ในงานของเชื้อพระวงศ์นะครับ สีประจำพระองค์นะครับให้อยู่ด้านบนนะครับสีรองให้อยู่ด้านล่างนะครับสมมตินะครับ สีส้มนะครับเป็นสีประจำพระองค์นะครับสีส้มจะต้องอยู่ด้านบนนะครับแล้วสีขาวจะต้องอยู่ด้านล่าง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการประดับผ้าลายที่ง่ายๆนะครับลาย basic basic พื้นฐาน นะครับแล้วก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากให้สวยนะครับก็ใช้เข็มกัดกัดระหว่างมุมนะครับให้ดึงออกอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นวิทยาทานความรู้สักนิดนะครับสำหรับรายแรกนะครับที่ ผมถ่ายทำไปนะครับ ก็เป็นวิทยาทานความรู้นะครับสำหรับบุคคลที่กำลังเริ่มฝึกใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับรายแรกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ